หากใครเครียดอ่อนล้าขอเพียงแค่รู้ว่าเราคือคนที่จะมามอบพลังและความฮาให้ทุกครัวเรือน เพราะนี่คือ Hollywood Game Night Thailand ยังคงสนุกสนานเต็มที่กับเดือนแห่ง Hollywood Game Night International ที่สร้างบรรยากาศการเที่ยวต่างประเทศให้หายคิดถึง เปิดทริปทัวร์ทั่วโลกโดยวิลลี่แม็กอินทอชบินลัดฟ้าพาไปเล่นเกม พร้อมกับเหล่าศิลปินดาราแถวหน้าของวงการบันเทิง และอาจทำให้หัวหน้าทีมจากทางบ้านได้รับเงินรางวัลมูลค่าสูงสุด 100,000 บาท และก่อนที่จะเข้าไปทัวร์เหล่าซุปตาและทีมงานทุกฝ่ายก็ได้ผ่านการตรวจเชื้อโควิด -19 และปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันโควิดตามพรกฉุกเฉินอย่างเคร่งครัด รับรองว่าสนุกสนานเหมือนเดิมแน่นอน ในวันนี้หรรษาในแบบฉบับดินแดนภารตะไปกับเหล่านางฟ้าที่มาปะทะกับเหล่าชายฉกรรจ์ทีมแรกสามสาวดาวการประกวดนำทีมโดย Miss Universe Thailand ปี 2020 อแมนด้าชาลิสา
ของผู้ชายเขาเรียกว่า นางงามนอนนวดหนอนหนอน ใช่ค่ะ
นางแบบหุ่นแซ่บเซ็กซี่ทุกท่วงท่ากวางวันปิยะ
อันนี้
พี่หอย
นักแสดงสาวลูกครึ่งสายปาร์ตี้ carissa_spg
ฝังเข็มใส่ถุงยางใส่ถุงยาง ฝังเข็มถุงยาง
ปะทะสามทหารเสือแห่งความฮานำทีมโดยยูทูบเบอร์นักกินพิสดาร eed_ponglang สะออน
กอไก่ขอไข่ขอขวดพยัญชนะไทย
อยู่ระหว่าง
กอไก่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 ขอขวด
อักษรกลาง
ตลกติดดินมุกระดับเทพ kootee อารามบอย
ผ่าน
ผู้ชายสายเกษตรเป่ง่ายใจถึงเสนาหอย
ผมจะเขียนเลขฟาว เขียนเลขไม่ได้ฟาว
เดี๋ยว
อะไร
เขียนเลขฟาวแล้วเมื่อกี้เขียนพยัญชนะไม่ฟาว
คุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hollywood Game Night Thailand
สวัสดีจ้านายจ๋า สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนสวัสดีทุกคนตามสบายเชิญนั่งเลยนั่งกันเลย และทุกท่านครับวันนี้ปาร์ตี้อินเดียของเรานะครับทำให้คุณขำกระจายแน่นอน Hollywood Game Night Thailand วันนี้เหล่าซุปตาเนี่ยนะครับจะมาแข่งขันกันเพื่อคนทางบ้าน2ท่านนี้ใครมีคะแนนสะสมสูงสุดมีสิทธิ์เข้าสู่รอบแจ็คพอตเพื่อชิงรางวัล 100,000 บาทกันจ้า และแน่นอนครับวงดนตรีเรา import มาแล้วนะครับเพื่อให้เข้ากับประเทศอินเดียนี่ก็มาจากอินเดียเหมือนกันซีสมาย เอาละเพื่อนจ๋าวันนี้หัวเราะกันขำบ้านแตกบ้านแตนกันอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับเรายังอยู่ในธีมนานาชาติกันอยู่นะครับทุกวันอาทิตย์นะฮะของรายการของเราเนี่ยนะครับเราก็จะแต่งตัวกันอย่างเต็มที่เชื่อไหมแต่งกันซะจนจำไม่ได้ว่าใครเป็นใครกันบ้างอะ วันนี้พรมก็เปลี่ยนใหม่มาเอาให้มันเป็นอินเดียที่สุดเลยนะฮะสองฝั่งนี้นะฮะเป็นธีมของเรานางฟ้ามาโปรด ปะทะกับเทพบุตรหนังอินเดีย ดูซะก่อนขอต้อนรับทีมแรกของเรานะครับน้องคาริสาน้องกวางและอแมนด้า เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย คุณเป็นใครเนี่ย
บัง
ใช่ใช่ บัง
นี่บอกตรงๆนะ ไว้ใจใครไม่ได้เลย
พอบอกว่าเดี๋ยวขอไปฉี่แป๊บหนึ่งขึ้นรายการขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
เอาตรงนะได้ยินเพลงประจำรายการยังฉี่อยู่เลยพับเก็บแทบไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นึกว่าเปิดตัวจะเปิดตัวเป็นมุกไงถ้าแบบว่าเอ้ยไม่ยอมมานั่งตรงนี้เปิดตัวมามุกแค่บังกันนี้เบามาก
เบามากไปนั่งเลย ไปนั่งเลย
บอกเลยไว้ใจใครไม่ได้เลย
ไว้ใจใครไม่ได้นะ
สวัสดีฮะ
สวัสดีพี่
ขอโทษนะ ทีมผมมีใครบ้างทีมผมมีใครบ้าง
ใส่หน้ากากจำไม่ได้นี่เพื่อนคุณทั้งนั้นเลย
นี่
เขามีของ
เป็นต่อ ครับจะบ้าได้ไง
นี่ สวยเชียว
ใคร
ใคร
อ้วนรีเทิร์นอ้วนรีเทิร์น
เดี๋ยว
ที่เร็วมาก เล่นคนใกล้ตัวด้วยพอแต่งปุ๊บอ้วนรีเทิร์น นี่เขารวมตัวนางแบบนางงามเอามานะฮะแล้วก็ขอต้อนรับการมาปาร์ตี้ครั้งแรกของอแมนด้า ชอบไหมชอบไหมชอบมาปาร์ตี้บ้านพี่ไหมอแมนด้ารู้สึกยังไงบ้างได้เจอพี่จัดผู้ชายหล่อๆมาเต็มเลยดูดิ ต้องบอกเลยนะครับว่าสาวๆเขามีของลูกสาวผมคาริสานี่เขาบอกเลยบอกพ่อพ่อพ่อเดี๋ยวโชว์ระบำหน้าท้องเดี๋ยวโชว์ระบำหน้าท้อง ใช้ได้เปล่าได้เปล่าโชว์คนเดียวหรือโชว์กันทุกคน
ไม่ถนัดเลยขอมีเพื่อนได้ป่ะคะพ่อ
ได้ลูกจะโชว์จะชวนใครจะชวนใครเต้น
ไปหมดเลยไปหมดเลย
อ่ะสามคนดนตรีเตรียมตัวระบำหน้าท้องมาเล
ถ้าแก เอาสองตัวหน้าตัดหัวคอยเกล็ดด้วยเอาสองตัวหน้าตัดหัวคอยเกล็ดด้วย
ไม่ใช่ไก่บ้าเหรอขอบคุณมากนะครับสวยน่ารักมากๆเอาล่ะหัวหน้าทีมของคุณนะครับคุณตอนยอน
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณตอนยอนครับ
ค่ะ
คือผมเนี่ยได้ยินว่าคุณทำอาชีพอะไรนะ content creator
ใช่ครับ
content creator นั่นหมายความว่าคุณจะคิดเรื่องราว
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นละครรายการหรืออะไรยังไงก็ได้หมด
ได้หมด
ได้หมดเลย
ค่ะ
อ่ะคุณตอนยอนครับถ้าเกิดคุณได้ 100,000 บาทคุณจะไปทำอะไร
บอกเลยนะคะว่าตอนยอนได้ 100,000 บาทตอนยอนจะเอาไป
ตัด
ใช้
อย่างนั้น100,000 บาทรับไปนับไหม
นับ
นับ
ค่ะ
นับแล้วก็จะเอาไปใช้ทำอะไรไม่บอก
เป็นแผนในอนาคตค่ะ
เป็นแผน
นี่ฮะ
เอาเนี้ย
ผมไม่อยู่ไอ้ทีมนี้ได้ไหม
ทำไมอ่ะ
ไอ้อีทปลดไอ้อีทปลด
อ่ะขอให้คุณโชคดีผมมาแนะนำทีมต่อไปของเราเลยนะครับขอต้อนรับคุณ kootee คุณอีทโปงลาลักษ์คุณเสนาหอย
พี่หอยอย่าเอาผ้าออกมาเพราะมันกำตดอยู่
มันตอนแรกมันอยู่ในภาพมันก็สะบัดตอนนี้มันฟุ้งหมดแล้ว
เอาตรงๆนะ ขมคอ
กระพือซะใหญ่เชียว
ไม่น่าเชื่อเลยคุณอีทมาครั้งแรกด้วยนะต้องขอบคุณมากนะครับที่มาปาร์ตี้กันในวันนี้ขอบคุณมากเลยหัวหน้าทีมคุณแพมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณแพมครับ คุณแพมเป็นโปรดิวเซอร์รายการข่าวเหรอ
Yes ค่ะพี่วิลลี่
โอ้โหดีมากๆเลยคุณทำรายการเกี่ยวกับข่าวแบบไหนข่าว
ข่าวทุกประเภทค่ะไม่ว่าจะเป็นสังคมบันเทิงการเมืองอุ้ยหลักเล็หนังไก่อะ เรียกว่า everything จิกเบล
everything ครับ
กูกลับบ้านเลยไหม
เขามาแรงกว่ามึงเยอะเลยอ่ะเขามาเต็มเลยนะฮะ100,000 บาทคุณแพมถ้าได้ไปเอาไปทำอะไร
100,000 บาทจริงๆได้ไปหนูอยากจะ พามิจิค่ะ
อะไรนะ
พามิจิพามิจิ
อ๋อ ทำการ repair เปลี่ยนทุกอย่าง
เขาเรียกว่าอยากได้ชีวิตใหม่ค่ะ
อยากได้ชีวิตใหม่ทุกวันนี้คุณยังไม่ได้ผ่าเลย
ใช่
100,000 บาทมันพอไหมกับการผ่า
น่าจะพอ
เอางี้ก็ขอให้โชคดีทั้งสองฝั่งนะครับวันนี้เราจะแข่งขันทั้งหมด5เกมด้วยกันทีมไหนที่มีคะแนนมากสุดจะเข้าสู่รอบแจ็คพอตเพื่อชิงรางวัล 100,000 บาท อีนี่เอาว่ามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมเพราะฝ่ายชายก็ไม่ยอมแพ้ฝ่ายหญิงได้ยังไงฝ่ายหญิงเนี่ยจะต้องมีคนที่แข็งแรงถูกเลือกมาเพราะเกมแรกที่เราเริ่มมาเกมโอบอุ้มอึดนั่นเอง
มาเลย
โอบอุ้มอึดเนี่ยมันจะมีลูกบอลหนึ่งคนจะต้องถือลูกบอลยืนอยู่ตำแหน่งนี้หนึ่งคนและฝั่งนี้อยู่ตรงนี้หนึ่งคน
ครับ
ถือลูกบอลเอาไว้ไม่ให้ร่วงลูกบอลเนี่ยจะกี่ลูกที่มันมาคุณก็ต้องถือให้หมดถ้าคุณทำหล่นเมื่อไหร่จบเกมทันที
จ้า
ค่ะ
จ้า
ใครได้คะแนนแค่ไหนก็แค่นั้นนะครับตอบถูกได้1คะแนนนะครับใครชนะในเกมนี้ฝั่งไหนฝั่งหนึ่งก็จะได้โบนัสอีก5คะแนนนะครับ
เยี่ยม
ฝั่งนี้ใครจะเป็นคนที่ถือลูกบอลครับ
ให้พี่กวางค่ะ
คุณกวางเชิญกวางถือลูกบอลฝั่งนี้ครับ
ให้พี่อีทค่ะ
คุณอีทโปงลางถือลูกบอล เอาละคุณทั้งสองครับยืนอยู่กับที่เอาลูกบอลออกมา อย่าให้หล่นนะครับต้องใช้มือถือเท่านั้น
ครับ
เข้าใจไหมครับเริ่มกันเลยนะครับคู่แรกนะครับคาริสากับคุณโกติเจอกันครับมา
โอ้
พอ
โก้เหรอใช่โก้เอง
ไม่เจอนานเลย
จริงไหมเนี่ย พี่สบายดีนะแล้วผักเป็นไง
ผักได้ผักโตมากเลยนะ
ได้นะ เดี๋ยวหลังไม่หัวหลังนี้ หัวหลังนี้
คิดถึงเขา
พร้อมนะพอภาพมากดได้เลยนะฮะเตรียมตัว
โอ้โหมาแล้วเหรอลูกสั่นมาแล้ว
นี่ลูกถัดไปให้คุณดูก่อน
ลูกไม่ได้สั่นเขาสั่นเอง
ไม่น่าเชื่อเลย ที่นี่
เว้ย
ไม่ได้ทำงานมาอาทิตย์หนึ่ง
วิล
มาเกินร้อยอะไร
ลี่ ถือว่าเป็นเพื่อนไหม
ใช่
อีกทีดิ
พอแล้วพร้อมนะพอภาพมาคุณกดได้เลยนะเตรียมตัวโอบอุ้มของคุณทั้งสองคือ คำนี้ กดก่อนแล้วฮะ ตอบว่า
เจตรินฟินหอยเม่น
เจต
ตอบแล้วตอบไปแล้วตอบไปแล้วตอบไปแล้วโอเคเอาอีกทีตอบอีกทีตอบอีกทีเลย
เจตลิน
ให้ตอบ5 ทีเลย
เจตลินฟินอะไร
เจตลินฟิน oyster มันคืออะไร
หอยนางรม
หอยนางรม
เจตลินฟิน oyster
ตายน่าจะเอาไปทำละคร
เจตลินฟินหอยนางรมกรรมการให้ไหมครับ
ใช่
โอเค ได้ไปโอเคกลับ โกะ
ฮะเอาไว้ตรงไหนก่อนพี่จะเอาไว้ตรงไหน
อันนี้นี่ใส่ไว้ในพุง
เอางั้นข้างเดียวข้างเดียวพอ
ข้างเดียวพอ
เอาใส่ข้างเดียวแล้วก็อันนี้ไว้อย่างนี้โอเคไหมได้ไหม
ได้
รู้เรื่อง
เฮ้ยคุณนมกระดิกได้ด้วยอ่ะ คู่ต่อไปครับอแมนด้าคุณหอยเจอกันเชิญ
ตื่นเต้นจังเลย
พร้อม
มาเล่นก่อนค่ะ
โอบอุ้มมือของคุณคือภาพนี้ครับ โอ้ยก็ไม่มาตอนมันคุยกันอยู่ขึ้นก่อนแล้วเขาได้เปรียบไปเลย
นี่
อะไร
ไว้ใจใครไม่ได้เลย
ไว้ใจใครไม่ได้เลย พร้อมนะครับ
พี่หอยเอาให้ได้นะพี่หอยลูกใหญ่ด้วยลูกใหญ่
ของคุณดูลูกบอลก่อนนะฮะคนที่ได้ลูกต่อไปนี่เดือดร้อนนะต้องชนะเท่านั้นนะ
ลูกใหญ่พี่หอยลูกใหญ่
ลูกใหญ่ ภาพมา
กด
อ้าวเขากดได้ก่อนไฟเขาขึ้น
ปลาโมด โปรดโปรเซดอน
เย้
ปราโมดโปรดโปเซดอนใช่เปล่ากรรมการ
ถูกต้อง
ถูกต้อง
เอาแล้ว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 
แล้วคือแบบ
เชิญครับอแมนด้าครับนัดกับคุณกวางดีๆว่าจะวางยังไงคุณกวางหนักใจเลยเนี่ยตอนนี้
ได้ โอ้ข้างบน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 ค่ะ ได้เปล่า
อยู่ได้นะเฮ้ยเธอแข็งแรงมากเล่นกันต่อเลยเล่นกันต่อเลยคู่ต่อไปออนยอนกับคุณแพมครับเชิญครับ เตรียมตัวให้ดีพร้อมโอ้โหหนึ่งคู่ทั้งสองคือภาพนี้ใช่ กดแล้วออนยอน
ณเดชน์เทศแฮร์รี่พอตเตอร์
ณเดชน์เทศแฮร์รี่พอตเตอร์ใช่ป่ะครับ
ใช่
ถูกต้อง เอาแล้วเอาวางยังดียังดี
ทำไมมันลูกเล็กอ่ะ
จับไม่ได้จับไม่ได้ กดให้ดีกดให้ดี
ไปต่อเลย
โอเคคู่ต่อไปครับกลับมาเลยครับคุณโก้คุณคาริสา เชิญ ลูกสาวอีกแล้ว โอบอุ้มมือของคุณทั้งสองคือภาพนี้ กดแล้ว
ตอบ5 4 3 2
คนึงนิด ปิด อู
คนึงนิดปิดอู่ใช่ไหมกรรมการ ถูกต้อง
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไม่ได้เขาไม่ให้ เอานี้แล้วเอาฝันไปที่มือ
เอาลูกอะไรออกได้แล้วคะ
อ้าวได้เว้ยโอเคเฮ้ยกวางเก่งมากต่อเลยต่อเลยอแมนด้ากับหอยเชิญเชิญอแมนด้ามา ต่อแล้วเดี๋ยวไม่ไหว อันนี้
พี่หอย
อันนี้
อย่า จับไม่ได้จับไม่ได้ จับไม่ได้
ยังอยู่ ยังอยู่ห้ามช่วย
ตอบแล้วตอบแล้วตอบ
เร็วเร็ว
พี่หอย
โอ้มือรางวัลคือภาพนี้
กดกดกด
กดนี่กดเลย
ตอบยัง
ตอบ
จรินพรนอนสภา
จรินพรนอนสภาใช่เปล่า
ถูกต้อง
ไม่ใช่
ไม่ใช่อแมนด้าเป็นโอกาสของคุณแล้วจรินพรนอนอะไรครับ
สถานที่ประชุมของนักการเมือง
ที่ไหนถ้าไม่ใช่สภาเอาตอบ
รัฐสภา
เฮ้ยห้ามช่วยดิเฮ้ย
คิดเอง
คิดเอง
ใช่ค่ะ
จรินพรนอนรัฐสภาใช่ป่ะกรรมการ
ใช่ ล่วงแล้ว
หล่นไปแล้ว
ล่วงแล้วล่วงแล้ว
ตอบได้พอดีเลยอ่ะ
แล้วพอดีกวางเอาไม่อยู่กวางเอาไม่อยู่หล่นไปแล้วหนึ่งลูกจบเกม โอเคปล่อยได้ปล่อยได้
นี่
เมื่อยไหมเมื่อยไหมกวาง เมื่อยสิเพราะเธอแอบอย่างนี้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวรีบเถอะครับตอนนี้นมตึงนมตึง
สั่นไส้ทะลักหมดแล้ว
ขอหมอนวดด่วนค่ะ
อะไรนะ
ขอหมอนวดด่วน
ขอหมอนวดด่วนเมื่อยเลยนะฮะเอาละครับคุณผู้ชมครับเรานี่ได้ฝึกความอดทนกันแล้วนะฮะได้เห็นเลยนะครับว่ารายการของเรานั้น มีวาไรตี้เยอะแยะมากมาย
หอยไอพี่ครับ แล้วผมยังไง
ไม่เรามาสรุป
คุณต้องอยู่อย่างนี้คุณต้องอยู่อย่างนี้
ยันจบรายการยันจบรายการเลย
อยู่จนจบรายการแบบนี้คือนี่คือหลักการในการแข่งขันของเราในวันนี้
ชนะทำไมวะเนี่ยชนะทำไมวะเนี่ย
เก็บไว้เดี๋ยวเรากลับมานะครับกับเกมนักวาดมือไวสักครู่เดียว
โอบอุ้มอึดนะคะเกมนี้เนี่ยเรียกได้ว่านอกจากจะต้องใช้ความไวในการกดปุ่มแล้วนะคะยังจะต้องใช้ไหวพริบในการคิดชื่อที่จะต้องตอบซึ่งก็ต้องขอบคุณนะคะพี่อีทช่วยได้เยอะเลยพี่อีทสามารถอุ้มลูกไม่ให้หล่นได้จนสามารถเอาชนะทีมตรงข้ามได้ค่ะยังไงนะคะคุณต่อนยอนตามดิฉันให้ทันนะคะตอนนี้นำแล้วค่ะ